สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร รถยนต์และเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในระบบจรวดหลายลำกล้องที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย ซึ่งก็คือ BM-30 Smerch หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อสอมาร์ชระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างพลังการยิงขนาดใหญ่ทำลายเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกล และยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก BM-30 Smerch เริ่มเข้าประจำการในกองทัพโซเวียตตั้งแต่ช่วงปี 1989 และยังคงถูกพัฒนาปรับปรุงและใช้งานต่อมาจนถึงปัจจุบันจุดเด่นของสอมาร์ชอยู่ที่การเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มิลลิเมตรที่มีระยะยิงไกลมากสามารถยิงได้ตั้งแต่ 20 กิโลเมตรไปจนถึงกว่า 90 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้ซึ่งระยะนี้ถือว่ายาวไกลกว่าระบบจรวดทั่วไปในยุคเดียวกันและนี่คือสิ่งที่ทำให้ BM-30 Smerch ถูกยกย่องว่าเป็นอาวุธหนักที่เปลี่ยนสมดุลการรบ ตัวรถฐานของสอมาชใช้แชสซีของ MAZ543M ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่แบบ 8x8 ที่สามารถวิ่งได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระดินทรายหรือหิมะทำให้การเคลื่อนย้ายเครื่องยิงจรวดขนาดใหญ่แบบนี้ทำได้อย่างคล่องตัวความเร็วสูงสุดของรถฐานสามารถวิ่งได้ราว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทำการประมาณ 850 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ถือว่าทำให้สามารถเข้าปฏิบัติการในพื้นที่กว้างใหญ่ได้เป็นอย่างดี ระบบ BM-30 Smerch มีท่อยิงจรวดทั้งหมด 12 ท่อแต่ละท่อมีขนาด 300 มิลลิเมตร จรวดที่ใช้กับระบบนี้มีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นจรวดระเบิดแรงสูงจรวดที่บรรจุกระสุนย่อยจรวดเจาะเกราะต่อต้านยานเกราะหรือแม้แต่จรวดที่สามารถใช้สำหรับทำลายสนามทุ่นระเบิด ซึ่งความหลากหลายของกระสุนเหล่านี้ทำให้สอมาชสามารถใช้ในภารกิจได้ทั้งโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ เช่นค่ายทหารสนามบินหรือฐานปืนใหญ่ตลอดจนการรบรับใช้ในการรบเชิงยุทธวิธี สิ่งที่ทำให้ BM-30 Smerch น่าสนใจยิ่งขึ้นคือความสามารถในการยิงพร้อมกันได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบนี้สามารถปล่อยจรวดทั้ง 12 ลูกออกไปได้ในระยะเวลาเพียง 38 วินาที และพื้นที่ที่ถูกโจมตีสามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดหลายร้อยไร่ ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีแบบอิ่มตัวที่สร้างความเสียหายมหาศาล เมื่อยิงเสร็จแล้วระบบยังสามารถเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีตอบโต้ ในด้านการพัฒนา BM-30 Smerch ยังมีการปรับปรุงในหลายรุ่นเช่นรุ่น 9A 522 และการพัฒนาร่วมกับประเทศอื่นๆ เช่นอินเดียและจีนอินเดียได้มีการพัฒนาระบบจรวดปินากาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกสมาร์ชส่วนจีนเองก็มีการพัฒนาระบบจรวดที่คล้ายคลึงกันภายใต้ชื่อ A100 และ PHL-03 ที่มีพื้นฐานจากเทคโนโลยีของ BM-30 Smerch โดยตรง เมื่อพูดถึงราคาของ BM-30 Smerch นั้นขึ้นอยู่กับรุ่นและชุดระบบที่จัดซื้อ สำหรับ 1 ชุดมาตรฐานจะประกอบด้วยรถฐานพร้อมแท่นยิง ระบบควบคุมการยิง และรถลำเลียงกระสุนซึ่งราคาประมาณการจะอยู่ที่ราว 12 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ระบบ หรือประมาณ 450 ล้านบาทไทยหากคิดในมุมการลงทุนด้านการป้องกันประเทศ ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับความสามารถในการโจมตีและทำลายล้างของมัน BM-30 Smerch ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่มีพลังทำลายสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ใช้กดดันคู่ต่อสู้ในสงครามสมัยใหม่ การมีระบบแบบนี้อยู่ในกองทัพทำให้สามารถคุมพื้นที่และสร้างความได้เปรียบเชิงจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชัดเจน ปัจจุบันยังมีหลายประเทศที่ให้ความสนใจในระบบนี้ เนื่องจากเป็นหนึ่งในระบบจรวดที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในการรบจริง สรุปแล้ว BM-30 Smerch ถือเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ทรงพลังและยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพรัสเซีย รวมถึงประเทศพันธมิตรอื่นๆ แม้เวลาจะผ่านมากว่า 30 ปีแต่ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันยังคงรักษาความน่าเกรงขามและประสิทธิภาพไว้ได้อย่างสมบูรณ์ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และความสามารถของกองทัพโลกระบบ BM-30 Smerch คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลย วันนี้เราก็ได้พาทุกคนไปรู้จักกับระบบจรวด BM-30 Smerch และราคาของมันแล้วหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธและยานยนต์จากทั่วโลกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.